กลับมาสู่ประเด็นที่พี่กบเป็นห่วงเรื่อง maintenance at site เนี่ยนะครับ
โอเค
Thai A เนี่ยเป็นสถานที่ทดสอบระบบของกระทรวงแรงงาน
โอเค
ออกใบ cer ได้เกี่ยวข้อง
อ๋อ อ๋อ
และทำโครงการแรกของประเทศไทยคือฝึกอบรมช่างไฮดรอลิกที่อุดรธานี
โอเค
นั่นแหละดี
ฉะนั้นประเด็นคนดูแลไฮดรอลิกเนี่ยถ้าผลิตเป็นแสนคนล้านคนเนี่ย
โอเค
maintenance at site ไม่มีปัญหา แต่รัฐบาลเองเนี่ยก็ไม่ได้สนใจสิ่งเหล่านี้
อืม
ครับ
เจ้านี้เป็นไฮดรอลิกแห่งแรกของประเทศไทยนะ
อืมอืม
นี่
ที่มีปริมาณมากที่สุด
อืม เออเออ
เลิกเลิกไม่ได้แล้วเรื่องรัฐบาลใหม่ที่เราจะเริ่มข้างหน้าเนี่ยเราจะทำให้สิ่งที่ดีกว่านี้
คือจะตอบโจทย์พี่ครับว่า
เออ
maintenance at site นี่คือหัวใจของการจัดการรถตัดอ้อย เพราะเสียมาเที่ยงคืนตีหนึ่งถูกไหม
เออ ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าประเด็นการสร้างคนทั้งนี้ปิดทองหลังพระ วันนี้พี่มาเห็นของจริงจะได้รู้ว่า
ได้
พี่จะเอา 2,000 คันก็ทำได้
ดีเลย เดี๋ยวพี่เราจัด arrange นะคุณหาอีกสี่ห้าเจ้าที่เหลือเนี่ยมาประชุมพร้อมกันหนึ่งนะแล้วให้เตรียมเรื่องทั้ง the whole process เวลาคิดเราต้องคิด holistic ต้องคิดทั้งหมดทีเดียวเลยว่าหนึ่ง ผลิตสอง ไอ้ component สามแรงงานสี่ช่างห้า เซฟในเงี้ยทางคิดว่าทั้งแค่เลยแล้วเด็กท้องถิ่นเนี่ยต้องให้แม่งทุกท้องถิ่นที่จะมีรถตัดอ้อยเนี่ยมันสามารถมี capability ในการที่จะ maintenance ได้
ต้อง ผมสอนอย่างนี้ครับ เอาคนขับมา train ในการ maintenance
โอ้
ไอ้คนขับเองมึง maintenance เองอันเนี้ย
ตั้งแต่คุยกันมานี่ฉลาดมากตรงเนี้ย ตั้งแต่คุยกันมาเนี่ยฉลาดมากเลย
ขอบคุณครับพี่ <laughs> ครับ
ฉลาดมากเลยนะพี่เนี่ยเอาเลยอย่างเงี้ยดันเต็มที่ ทำเลยเนี่ยดี
เมื่อสองวันที่ผ่านมานี้นะครับ มีการเปิดเผยเรื่องคนตรวจสภาพรถรวยถึงขนาดมีเครื่องบินเล็ก ส่งลูกไปเมืองนอกอะไรร่ำรวยถูกไหมแล้วเรื่องมันเกิดที่สกลนคร นะครับ รถตัดอ้อย คนขับรถตัดอ้อย ไม่มีใบอนุญาตขับรถนะ
อืม
ไม่มีใบอนุญาตขับรถนะ ไม่มีการตรวจสภาพนะ ไม่มีอะไรเลยไม่เป็นเครื่องจักร
อันเนี้ย ดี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  ดีดีดี
พอพี่คิดอย่างเนี้ย ถ้าพี่เป็นรัฐมนตรีนะ พี่จะเป็นคนแรกที่ออก license ทั้งประเทศเลย
อย่างละเขายิ่งต้องไม่ต้องมาบังคับเรื่องออกอะไรต้องอะไรเส้นเอาเป็นว่านี่วิธีการอย่างนี้ไม่ใช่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 
เอ้า เปล่า ก็ มีความสามารถซ่อมรถได้ขับได้ ครับ
ตั้ง qualification ให้คนที่ขับรถเนี่ยต้องมีหนึ่งสองสามแต่ไม่ใช่ license คนที่เป็นเจ้าของรถเป็นคนกำกับดูแลไม่งั้นนี่นะไอ้คนออกใบอนุญาตนี่แม่งก็สร้างไอ้โปรโตคอล ไม่แดกอีก
เงื่อนไขเยอะ
เจ้ารถนี่แหละมึงรถมึงรถมึง มึงต้องดูแลแล้วใช่ไหม
เอาละ
รถมึงมึงต้องดูแลมาดีอันนี้ดีนี่ดี
ได้ได้ได้ผมเข้าใจหมดละ
คือประเทศจะเจริญได้นะพี่ต้องผลิตเครื่องจักรที่ผลิตสินค้า
โอเคถูก
เพราะว่าไปซื้อเครื่องจักรมาแล้วมาผลิตแปะยี่ห้อคนอื่นเขาแล้วก็กินบาทสองบาท
อืม
อันนี้ตลอดเวลาเลย
เอาว่า
เหมือนชาวนาคือกระดูกสันหลังของประเทศเครื่องจักรนี่คือกระดูก
รู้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 เอาเป็นว่า
ต้อง AI ต้อง AI
ของคุณเนี่ยนะหนึ่ง ซื้อไอเดีย ว่าโรงงาน ผลิตเครื่องจักรตัดอ้อยซื้อไอเดีย volume ตั้งเป้า 2,000 คัน cost of fund พวกผมจัดการเองวิธีการโปรโตคอลเราจัดการเอง
2,000นี่ต่อปีนะ
ต่อปีดิ นะผมจัดการเองคุณมีหน้าที่ไปเรียกว่าผลิตยังไงให้ ใช้ประโยชน์ได้ effective สองคุณจะไปคิดมาว่าแอปพลิเคชันของรถคุณเนี่ยจะสามารถที่จะใช้อะไรได้มากกว่า 3 เดือน 3 การ maintenance ของคุณเนี่ยคุณทำไงให้ maintenance เนี่ยอยู่ใน site ที่รถอยู่